ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันบนถนนอีกแล้วครับ วันนี้ผมอยู่บน ถนน เพชรเกษมครับ ถนนหมายเลขสี่ คือผ่านตัวเมืองนครปฐมครับแถวนี้เขาเรียกว่าสายนอกครับไม่ได้เข้าในเมืองครับ ถ้ามุ่งหน้าตรงไปก็จะ ไปราชบุรีเพชรบุรีกาญจนบุรี แต่ผมจะเลี้ยวขวาครับ ลอดใต้สะพานครับไปทาง กำแพงแสนครับ ตรงนี้เขาเรียก สะพานข้ามแยก ลาดปลาเค้าครับ โรงพยาบาลสนามจันทร์หรือว่าโรงพยาบาลกรุงเทพ ก็อยู่ แถวนี้ครับตรง ฝั่ง ขวามือครับตรงแยกครับ นี่ครับผมก็เลี้ยว ลอดใต้สะพานมาแล้วครับ แล้วก็พอลอดใต้สะพานมาก็จะเป็น ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนทรงพลครับ มีป้ายครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ ของถนนทรงพล ในช่วง เช้าๆประมาณ เก้าโมง สิบสองนาทีครับ ของวัน อังคารที่แปดเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับเป็นปลายปีครับ ช่วงบรรยากาศอบอุ่นตอนเช้าๆครับ ยังอยู่บนถนนทรงพลครับผมยังอยู่ บนถนนทรงพลถ้าเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้เขาเรียกว่าถนนลำพญาครับ ไปสำนักงานที่ดินจังหวัดนครปฐมได้ครับ ฝั่งทางซ้ายมือครับลำพญา ถ้าขับตรงไปเรื่อยๆข้างหน้าครับที่เป็นโค้งๆนะครับ เขาเรียกว่าสามแยกมาลัยแมนครับ คือถ้าเราเลี้ยว เลี้ยวขวาครับตรงไปตามถนนครับ ก็จะเข้าสู่ เมืองนครปฐมครับ ผ่านหน้ามหาวิทยาลัยศิลปากรครับ แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายครับมันก็จะไปถนนมาลัยแมน ที่มุ่งหน้าไป กำแพงแสนไปสุพรรณบุรีไปอู่ทองได้ครับ นี่ครับตรงนี้ครับ สามแยกมาลัยแมนครับ ถ้าใครตรงมาจากถนนเพชรเกษม มาทางที่ผมมาครับก็ต้อง พยายามชิดซ้ายไปครับเพราะว่า ถ้าเราอยู่เลนทางขวามันก็จะ เป็นถนนที่จะเข้าเมืองนครปฐมครับ นี่ครับผมเลี้ยวซ้ายมาเรียบร้อยครับ เข้าสู่ถนนมาลัยแมนครับถนนหมายเลขสามสองหนึ่งครับ อำเภอกำแพงแสนก็ประมาณยี่สิบห้ากิโลครับ ข้างหน้าจะเป็นสะพานข้ามแยกครับฝั่ง ขวามือผมก็จะเป็นบริเวณของมหาวิทยาลัยศิลปากรฝั่งทางถนนมาลัยแมนครับ นี่ครับสะพานข้ามแยกครับ ข้ามทางรถไฟครับมันเป็นถนนข้ามทางรถไฟครับ บรรยากาศถนนตอนนี้ก็โล่งดีครับถนนกว้างครับ ฝั่งละสี่เลนครับ มุ่งหน้าสู่ อำเภอกำแพงแสน มุ่งหน้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ บนถนนมาลัยแมนหมายเลขสามสองหนึ่งครับ ตรงนี้จะเป็นโค้งลึกมากครับ ต้องระวังครับเพราะว่าโค้งมันเขาเรียกว่าโค้งแบบ โค้งโค้งงองอลึกๆครับ ถ้าใช้ความเร็วอาจจะหลุดโค้งได้ครับ และตรงข้างหน้าก็จะเป็น สี่แยกไฟแดงครับ ถ้าไปทางซ้ายครับ น่าจะเป็นหนองปักโลงครับ ตามป้ายครับ ทุกแยกในเมืองไทยครับก็จะมี คนขายพวงมาลัยครับ อยู่ประจำแทบทุกแยกครับโดยเฉพาะแยกใหญ่ๆครับ นี่ครับพอ เลยแยกตรงนี้มาครับก็จะเป็น มหาวิทยาลัย ราชภัฏนครปฐมครับอยู่ตรงนี้ครับ ทางซ้ายมือนี่ครับ ที่เห็นเป็นหลังคาวัดก็จะเป็นวัดใหม่ปินเกลียวครับ ที่มี วัตถุมงคลชูชกครับ ที่ดังๆครับ นี่ครับบรรยากาศหน้า มอราชภัฏนครปฐมครับ ฝั่งขวามือก็โรงเรียนศรีวิชัย ติดกับวัดใหม่ปินเกลียวครับ โรงเรียนอำนวยวิทย์นครปฐม ก็พาชมบรรยากาศ ตามสองข้างทางครับบนถนนมาลัยแมนซึ่งจะมุ่งหน้า ไปทางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ ไปจังหวัดสุพรรณบุรีครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่านมาทางนี้ครับก็จะพาชมบรรยากาศ คร่าวๆครับ ว่ามันเป็นยังไงครับสภาพในช่วงนี้ ตรงนี้ก็จะเจอไฟแดงนี่ครับเป็น สี่แยกไฟแดง ตรงหน้าวัดวังตะกูครับตรงนี้ครับ แต่ก่อนแถวนี้ตามแยกไม่ค่อยมีไฟแดงครับไม่ค่อยมีสัญญาณไฟครับเพราะว่า มันรถไม่เยอะครับแต่พอ รถเริ่มเยอะขึ้นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุตามแยกบ่อยขึ้น ตรงนี้เป็นลานครับแต่ก่อนเคยเป็นตลาดนัด เครื่องบินครับเป็นเครื่องบินเก่าครับที่เขาเอามาวางไว้ครับ นี่ครับพอเลยแยกวัดวังตะกูมาสภาพถนนก็ จะเป็นอย่างนี้ครับ แถวนี้เขาเรียกว่าอะไร กิโลห้าประมาณนี้ครับ ถนนเป็นถนนคอนกรีตครับราบเรียบครับ แต่ว่าปริมาณรถก็ ค่อนข้างจะเยอะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้มันเป็นถนนเส้นหลักครับ ก็เลยมีรถมาใช้บริการอย่างอุ่นหนาฝาคั่งครับ แต่ว่าก็ไม่ถือว่าติดขัดครับก็คือ ขับไปได้เรื่อยๆครับถ้าว่าไม่เกิด อุบัติเหตุใหญ่หรือว่ามีการ ซ่อมถนนอะไรพวกนี้ครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายมือครับที่รถจอดเยอะๆเป็น แถวบริเวณหน้าเรือนจำกลางจังหวัดนครปฐมครับ นี่ครับ มีป้ายบอกครับคือเขาย้ายมาจากในเมืองครับแต่ก่อนมันจะอยู่ตรง ตรงแถวแถว แยกโพทองครับแถว องค์พระปฐมเจดีย์ครับใจกลางเมืองนะครับ ทีนี้น่าจะ เกิดความแออัดครับเพราะว่ามีประชากรเยอะขึ้นก็ต้องย้ายออกมาข้างนอกครับ ตรงนี้ฝั่ง ขวามือครับก็จะเป็นสำนักงานขนส่งจังหวัดนครปฐมครับ บริเวณนี้ก็จะ มีโครงการการสร้างทางผ่านมาทางนี้ครับทางมอเตอร์เวย์ที่มาจากบางใหญ่ไปเมืองกาญครับ ก็จะผ่านมาแถวนี้ครับ ผมยังอยู่บนถนน มาลัยแมนครับที่มุ่งหน้าไป อำเภอกำแพงแสนครับ ตอนนี้ผมเลยสำนักงานขนส่งจังหวัดนครปฐมมาแล้วแล้วก็ ตรงข้างหน้าทางแยก ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ครับเป็น วัดรัตนลังสีครับทับยายเท้าครับบ้านทับยายเท้าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองชลประทานครับคือถ้าเลี้ยวซ้ายไปวิ่งเลาะตามคลองไปก็จะ ไป แถวเมืองกาญนะครับกาญจนบุรีได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคลองครับ สะพานข้ามคลองครับ วันนี้ผมมีภารกิจครับที่จะต้องไปแถว ตำบลห้วยขวางครับอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ ผมจะไม่ไปถึงอำเภอกำแพงแสนครับ แต่ว่าใช้ถนน แยกจากถนนเพชรเกษมครับที่จะมุ่งหน้าไปทางราชบุรีครับแยกมาทาง ถนนทรงพลแล้วก็มา ตรงสามแยกมาลัยแมนครับเพื่อที่จะมุ่งหน้ามาทางนี้ครับ ส่วนด้านหน้าบริเวณนี้ครับ ทางฝั่ง ซ้ายมือครับที่เป็นกำแพงก็เป็น วัดทับหลวงครับแล้วก็โรงเรียนวัดทับหลวงครับอยู่ตรงนี้ครับ แถวนี้น่าจะยังแถวนี้น่าจะยังอยู่ในเขตอำเภอเมืองนครปฐมอยู่นะครับ นี่ครับถนนก็ จาก สี่เลนก็เหลือมาเป็น สองเลนครับฝั่งละสองเลนครับ <laughs> พาชมบรรยากาศสองข้างทางครับที่ขับรถผ่านครับบนถนนมาลัยแมนครับ ถนนหมายเลขสามสองหนึ่งครับ ข้างหน้านู้นครับที่เห็นเป็น สะพานลอยครับ ถ้าเลี้ยวเข้าไป ตรง ทางทางฝั่งซ้ายมือครับก็จะไป หนองงูเหลือมครับวัดหนองงูเหลือมครับนี่ครับมีป้ายชัดเจนครับ แต่ผมไม่ไปครับผมเคยไปมาแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมจะ เลยมาอีกครับเลยทางเข้าวัดหนองงูเหลือม เลยทางเข้าวัดหนองงูเหลือมมาอีกครับ ผมจะมาเลี้ยวเข้าตรงนี้ครับ ตรงทางที่เขียนว่าวัดปักไม้ลายนี่ครับ บ้านทุ่งประชาพัฒนาหมู่ที่สิบสี่ตำบล ทับหลวงครับ แถวนี้เป็นตำบลทับหลวงครับ ก็เป็นถนนเล็กๆที่ผ่านมาตามหมู่บ้านครับ สองข้างทางก็จะเป็นสวนเป็น ไร่อ้อยครับ ประปรายครับแล้วก็ แซมไปด้วยบ้านเรือนผู้คนครับ ถึงผมจะขับผ่านทางนี้บ่อยแต่ว่า ปกติแล้วก็จะวิ่งบนถนนเส้นหลักๆครับ คือไม่ค่อยได้แยกเข้ามาตาม ตามถนนเส้นเล็กๆเขาเรียกว่าถนน ผมจะเรียกว่าหลังถนนใหญ่ก็แล้วกันครับเราจะไม่ค่อย ได้เจอบรรยากาศแบบนี้ครับ คือถ้าเราไม่มีธุระประปรังเราก็คงไม่มีไม่ค่อยได้แวะเข้ามาครับนี่ครับต้นตาลคู่ครับอยู่ตรงนี้ครับ หาดูยากแล้วครับต้นตาลทุกวันนี้ครับยิ่งเฉพาะตามเขตตามในเมืองครับ แถวนี้น่าจะเป็นโรงงานครับ ส่วนมากถนนตามหมู่บ้านก็จะเป็นถนนวิ่งสวนเลนเล็กๆครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังครับเวลาขับเข้ามาตามเขตชุมชนครับใช้ความเร็ว ตามที่กฎหมายกำหนดครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเพราะว่า บน ถนนตามชุมชนมันก็จะมีทั้งสัตว์เลี้ยงมีทั้งเด็ก ผู้คนคนแก่คนชราครับ ยวดยานพาหนะของชาวบ้านครับ ที่ ผมเจอแยกครับผมงงครับตอนนี้เดี๋ยว ผมต้องขับ เดี๋ยวผมจะไปตามเส้นทางหลักดีกว่าครับ วัดปักไม้ลายครับทางนี้ครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังครับ ขับบน เส้นทาง ที่เราไม่ชำนาญครับโดยเฉพาะในเขตชุมชนครับ เดี๋ยวผมจะ ดูแผนที่แป๊บหนึ่งครับ <laughs> หาที่จอดครับปลอดภัยแน่นอนครับตรงนี้เป็นลานกว้างครับ น่าจะเป็นตลาดนัดเลยครับเห็นเป็น มีโต๊ะมีเก้าอี้ครับ เอ้ยมีโต๊ะของแม่ค้า
บรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขทุกทุกท่านครับสวัสดีครับ